โอเค สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมาสอนทำเรื่อง โทนแบบนี้นะ น่าจะเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร Cinema โทน Cinema Cinematic อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ทำแบบนี้ ผมไปดูใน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  YouTube ของฝรั่งมา คือมันทำง่ายมากอะแค่แบบคือแบบใครเพิ่งหัดเล่นก็ยังทำได้เลย มันทำยังไง ใช้เวลาแค่ ไม่กี่วินาทีครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวให้ดู ว่าเราจะเอาภาพไหนนะ นี่ภาพนี้ที่ผมทำเสร็จแล้วนะ ภาพต้นฉบับสีก็จะประมาณนี้ ภาพต้นฉบับที่ผมทำมาก็นี่ฮะ ภาพต้นฉบับ ภาพที่ผมจะเอามาทำสีก็ประมาณนี้ <coughs> มันจะโทนสว่าง แต่จะให้จะมาทำโทนประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำ เดี๋ยวจะเอาภาพนี้มาทำด้วย อ่ะคอยดูนะครับว่าผมจะทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดภาพขึ้นมา ภาพที่เราจะทำนะครับ มันก็ต้องเลือกภาพนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับผม เข้ามาเลือก solid color นะครับ แล้วก็เข้ามาเลือกตรงนี้ เลือกสีที่มันเป็นสีฟ้า ดูว่าอันไหนที่เป็นสีฟ้า คือโทน cinematic อ่ะ มันโทน cinema โทน cinema มันจะออกเป็นทาง เป็น เป็นสีฟ้า โทน blue สีฟ้า มันจะติดสีฟ้า อ่ะ พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนโหมดครับ จาก normal เป็น ตัวนี้ครับ exclusion โอ้โห พอมาถึงตรงนี้ <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มาผิดทางแล้วมั้ง ยังนะฮะ ยังไม่ผิดทาง ยังไม่ผิดทาง มาดูตรงนี้ครับ ต่อครับ นี่คือง่ายๆครับ มาตรงนี้ครับ ลด opacity ลง นะฮะ เป็นไงครับ ชอบขนาดไหนก็ ก็ดูเอา ดูฮะ ระหว่าง before after เห็นไหมครับ before after ครับ จับไหมนิดเดียว แค่ คือง่ายๆอ่ะ ใครก็ทำได้ โทนนี้นะ เห็นไหม มันก็ดูมีสไตล์ขึ้น ขึ้นกว่า ของเดิมนะ มันดูแบบ อืม <coughs> มันดูมี มีอะไรมากกว่า แค่นี้ครับ Cinematic Cinema หรือจะโทน blue หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวผมขอตามกระแส Cinema กัน Cinematic โอเค เซฟไปก่อน <coughs> Control Shift E ครับ อืม โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะ ไม่รู้กี่วินาที โอเค สวัสดีครับ อืม รู้สึกว่าอันนี้จะเต็ม ทำไง เดี๋ยวนะ อืม เป็นยังอ่ะ